จริงๆคำว่าลูกรักมันก็ต้องดูที่ผลงานด้วย เพราะว่าไม่ใช่ว่าใครที่เคยร่วมงานกับอย่างอิชิใครที่เคยร่วมงานเขาก็ไม่ใช่ว่าจะติดทีมชาติทุกคน เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็รายละเอียดในการให้ความสนใจนักเตะเขาดีมาก เพราะว่าเขาเดินทางไปชมทุกสนามเลย คือรอบล่าสุดเนี้ยคือเขาไม่ได้ใส่ใจแบบอย่างบอลถ้วยเงี้ยเขาไม่ได้ใส่ใจว่าจะต้องดูคู่ใหญ่เดียวเขาก็ยังไปดูสุโขทัยเจอกับทีม T3หรือ T4เงี้ยเขาก็ยังให้ความสนใจที่ว่าจะเดินทางไปดูนักเตะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีช้างเผือกหรือว่านักเตะคนไหนที่เขาชอบหรือว่าเล่นในสไตล์เขาเขาก็จะเรียกมาติดทีมชาติแน่นอนครับผมเขาเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ใส่ใจในเรื่องฟุตบอลมากๆ คือเคยคุยกับเขาส่วนตัวเขาอยากจะทำงานกับคนไทยให้ได้นานที่สุด เพราะว่าเขาชอบนักเตะคนไทย เพราะว่า คนไทยมีทักษะที่ดี แต่ว่าสิ่งที่ เรายังไปได้ไม่ไกลก็คือเรายังมีรากฐานที่ไม่แข็งแรง คือถ้า เราไม่มีแบบกลุ่มที่แบบว่าขึ้นมาตั้งแต่จากเด็กขึ้นมาเป็นชุดชุดชุดให้มันเกาะกลุ่มกันได้นานที่สุดหรือว่าเล่นได้นานที่สุดอะไรเงี้ยมันเราตรงนั้นเรายังไม่แข็งแรง แล้วก็ลีกเยาวชนเราก็ยังไม่มีเหมือนประเทศอื่นอะไรเงี้ย คือถ้าเรามองไปที่ญี่ปุ่นเขาจะปลูกฝังตั้งแต่เด็ก 7 8 9 ขวบเลยคือเขาจะมีpattern หรือแนวทางเดียวกันเงี้ยคือมันส่งผลต่อยอดถึง ทีมชาติชุดใหญ่ได้โดยเร็ว เพราะว่าความเข้าใจแล้วก็แท็กติกในการเล่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะสำคัญครับผมเขาก็พยายามใส่ใจตอนที่อยู่สมุทรปราการเขาก็จะใส่ใจเรานักเตะทุกคนเลยเขาก็จะบอกว่าใครมีจุดเด่นตรงไหนก็ ให้พัฒนาต่อไป แต่ว่าไหนที่เขามองว่าเรายังแบบว่ายังไม่ดีพอในสำหรับจุดนั้นเขาก็จะค่อยๆค่อยๆ training เราส่วนตัวบ้างหรือว่า ค่อยๆบอกเราในบางเรื่อง แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกอะคือสิ่งที่ดีทั้งนั้น แต่ว่า คืออยู่ที่ว่าเราจะรับฟังได้มากแค่ไหน ถ้าเรารับฟังแล้วเราทำตาม ผมว่ามันก็ไปได้ไกลอีกขั้นหนึ่งอะครับ